ที่หาดใหญ่นะคะเขามีการฉลองครบรอบหนึ่งปีหลาดสายเตราะบ้านในไร่ค่ะอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเป็นตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวค่ะเพื่อส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเป็นแหล่งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็อาหารพื้นถิ่นที่หาทานได้ยากค่ะ ที่หลาดสายเตราะบ้านในไร่อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากอย่างเป็นทางการอีกครั้งเพื่อที่จะเฉลิมฉลองในการเปิดครบรอบหนึ่งปีโดยภายในงานก็มีกิจกรรมให้มาร่วมมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรการแสดงบรรเลงดนตรีไทยการแสดงโนราแขกจากสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็กิจกรรมสาธารณประโยชน์ค่ะรวมไปถึงมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำด้วยค่ะ
การจัดกิจกรรมตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวครับเป็นการเพิ่มช่องทางการกระจายสินค้าท้องถิ่นจำพวกผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นและเครือข่ายสินค้าด้านการเกษตรครับซึ่งก็ก่อให้เกิดรายได้นะครับรายรายได้เนี่ยในระดับครัวเรือนทำให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมไปถึงเป็นการสร้างงานสร้างรายได้และการนำทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์หรือการบริการที่มีคุณภาพมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและก็มีมูลค่าเพิ่มซึ่งก็จะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจระดับชุมชนได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
โดยสมาชิกสภาเทศบาลคณะกรรมการชุมชนบ้านในไร่แล้วก็แกนนำในชุมชนที่ได้เล็งเห็นถึงทุนธรรมชาติบริเวณสายเตราะแห่งนี้ค่ะสามารถที่จะพัฒนาเป็นตลาดชุมชนถาวรได้ก็เลยมีการเปิดพื้นที่เป็นตลาดชุมชนให้กับเกษตรกรนำพืชผักสวนครัวนะคะมาจำหน่ายที่นี่รวมไปถึงอาหารพื้นบ้านขนมพื้นบ้านที่ทานหาทานได้ยากค่ะมาวางจำหน่ายแล้วก็ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยสามารถย่อยสลายได้ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีน้องๆมัคคุเทศก์น้อยประจำหมู่บ้านมาร่วมสร้างสีสันอย่างสนุกสนานในงานนี้ด้วยตลาดนี้นะคะจะเปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่ ห้านาฬิกาจนถึง สิบนาฬิกาค่ะ
เจ้าของโรงแรม